เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้อาตมาภาพพระมหาวุฒิไกรหรือว.วุฒิไกรเนาะจะนำท่านผู้ชมนะมาชมภาพบรรยากาศในห้องเรียนเพราะหลายๆท่านก็ถามมาว่าอาจารย์อยากชมบรรยากาศในห้องเรียนที่อาจารย์สอนเป็นยังไงบ้างเนาะอาจารย์ก็นอกจากสอนบสสามแล้วประโยคหนึ่งสองแล้วก็ยังมีประโยคปทแปดนี่แหละ
โดยเรื่อง คือเรื่องอารมณ์ โดยเรื่องทั้ง
ในขณะที่สอนนะก็
องค์การและอารมณ์
นี่มีเณรตัวเล็กๆนะมาส่อง
โดยกำหนดคือองค์การ
ที่ริมกระจกหน้าต่างนะ ก็เนื่องจากว่าเราสอนติดกับห้องเรียนชั้นประโยคหนึ่งสองช่วงพักเบรกเนาะเขาก็มาส่อง
โดยกำหนดคืออารมณ์ ถามว่า ก็
เพราะรู้จักมักคุ้นกับอาจารย์นะเมื่อครั้งที่เราก็เคยสอนเขาเนาะก็มาทักทายอาจารย์สวัสดีครับมากับเพื่อนๆด้วยมีอะไรหรือเปล่าลูกไม่มีอะไรครับถามว่ามีอะไรไหม
ในอาการนี้ และพระ แต่ ฌานเชื่อมั่น ในเจโตวิสุทธิ
ไม่มีอะไรครับแค่มาส่องอาจารย์ดูว่าอาจารย์สอนน่าจะสนุกดีนะมากับเพื่อนๆด้วย
ตอนนั้น ตอนนั้นก็เข้าปฐมฌานในมโนกสิณ
นะครับก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็เห็นอาจารย์สอนน่าจะสนุกดีอะไรเงี้ยเขารู้จักเรานะเราก็เลยเอ้าหยิบกล้องมาถ่ายตกใจบ้างก็วิ่งหนีตามภาษาเด็กเนาะ
ชื่อว่า ไม่โนกสิณ บริสุทธิ์ กำหนัด ไม่มีคันธะ
เหมือนกับเรียกร้องความสนใจอะไรประมาณนี้แหละ
อาสตากิเลส
เราก็เลยเอ้า เข้ามาแล้วกันมา
วันเสริมอยู่
อาจารย์เรียกแล้วเนี่ยมาหยิบ แก้วน้ำที่อาจารย์ดื่มมันละลายน้ำมันหกมันเปื้อนเนาะ
ในสิ่ง
เอาไปทิ้งให้หน่อยอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเนี่ยเอาทิชชู่ไปด้วยเนาะ
เมื่อ
อ่าเห็นไหมมันหยดเนี่ยเอาทิ้งไปแล้วก็แกล้งเขานิดนึง
ตั้งแต่ดูใน ว่า
<laughs> เขาก็เรียบร้อยดีงามนะถ้าเกิดอยู่ในห้องเรียนก็ประมาณนี้แหละถ้าห้องเรียนก็ซนนิดหนึ่งตามภาษาเด็กนะเพื่อนเขาก็มาส่องด้วยแล้วมาเห็นอาจารย์
ว่า อยู่
อ่าเห็นอาจารย์ทักทายเขาก็ดีใจนะตามภาษาเด็กยิ้มให้น่ารักน่ารักนะ
ไม่
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในห้องเรียนนะญาติโยมทั้งหลายนอกจากพระสงฆ์แล้วก็ยังมีต่างวัดต่างอารามเห็นไหมผ้าสีส้มเนี่ย
ของ
เดินทางมาเรียนแล้วก็พระเถระด้วย นะนอกจากพระสงฆ์ก็มีฆราวาสเห็นไหม
เต่า
แม่ชีอย่างเงี้ยก็สามารถมาเรียนได้
บาง
ก็ทั้งวันก็ให้ไปแปลมาพอถึงข่าวเข้าเรียนก็มานำเสนอแปลให้เพื่อนๆฟังหน้าชั้นเรียนก็ฟังไปพร้อมๆกันนะฟังไปก็นี่แหละมีเณรมาส่องเป็นระยะระยะแล้วก็ทักทายจ๊ะเอ๋เอาเอาที่สบายใจแล้วกันนะในขณะนี้วันนี้ก็พิเศษหน่อยก็มีการให้พรเนื่องจากท่านพระมหาเนือมเนาะ เนี่ยใส่แมสสีขาวๆท่านสอบได้สอบประจำเดือนวัดผลประจำเดือนได้ที่หนึ่งนะได้รางวัลก็เลยนำปัจจัยไปซื้อน้ำปานะมาถวายสหธรรมิกครูบาอาจารย์พ่อขาวแม่ชีในห้องเรียนด้วย ก็เลยให้พรท่านนะให้ท่านสอบผ่านแล้วกันอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็นำเพื่อนๆสอบให้ผ่านไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนี่ยก็คือบรรยากาศที่เราสอนนะอาทิตย์หนึ่งจะเจอกันสองครั้งก็คือวันพุธพฤหัสในช่วงเย็นเป็นต้นไปเนาะญาติโยมทั้งหลายก็อนุโมทนาไปพร้อมๆกันนะสาธุ